สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ PF Media Channel ในช่วง เมนูเด็ดออนทัวร์ครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งในช่วงนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมกับสถานที่น่าท่องเที่ยวต่างๆ ในจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียง พร้อมทั้งไปรับประทานอาหารที่แสนอร่อยอีกด้วย พี่เบสคะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไป on tour กันที่ไหนคะ
ครับในวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับโรงแรมคริสตัลไวน์รีสอร์ทซึ่งจะมีบรรยากาศที่สวยงามร่มรื่น เป็นธรรมชาติ น่าชื่นชมอย่างไรนั้น อีกสักครู่เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับ พี่ปากันก่อนเลยดีกว่าไหมครับพี่ไทย
ดีครับ นอกจากนั้นเรายังได้รับชมบรรยากาศที่สวยงาม แถมยังได้กินอาหารเมนูเด็ดของโรงแรมเขาอีกด้วย อาหารเมนูเด็ดจะน่ากินขนาดไหนนั้นน้องไทยว่าเราไปพบกับ พี่ปากันดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับขณะนี้น้องไทยก็ได้นั่งอยู่กับพี่ปาที่โรงแรมคริสตัลไวน์รีสอร์ทภูเก็ตครับขออนุญาตเรียกพี่ปานะครับพี่ปาครับช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ปาค่ะ เป็นผู้ช่วยฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงแรมคริสตัลไวน์รีสอร์ทพันวาภูเก็ตค่ะ
คุณพี่คะไม่ทราบว่าโรงแรมแห่งนี้เปิดให้บริการอะไรบ้างคะ
นอกจากในส่วนของห้องพักแล้วนะคะ ทางโรงแรมของเราก็ยังมีบริการในส่วนของฟิตเนสสระว่ายน้ำ แล้วก็ห้องประชุมห้องอาหารค่ะ
พี่ปาครับจุดเด่นหรือไฮไลท์ของโรงแรมแห่งนี้อยู่ที่ตรงไหนครับ
จุดเด่นหรือไฮไลท์ของโรงแรมของเราเนี่ยโรงแรมของเราจะมีสโลแกนประจำโรงแรมก็คือ Soothe yourself relax your mind นะคะ คือเป็นโรงแรมที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยได้รับการพักผ่อนอย่างแท้จริง โดยปราศจากเสียงรบกวน สิ่งรบกวนจากมลภาวะทางเสียง สิ่งแวดล้อมจากภายนอก
ครับ
เป็นการพักผ่อนที่เป็นส่วนตัวและสงบอย่างแท้จริงค่ะ
ครับพี่ปาไม่ทราบว่าค่าบริการห้องพักที่นี่ราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่และคนไทยกับคนต่างชาติราคาต่างกันไหมครับ
ทางโรงแรมของเราไม่ได้แบ่งเรทคนไทยหรือคนต่างชาตินะคะ
อืม
ตาระยะเวลาในการเข้าพักก็จะแบ่งตามช่วงระยะเวลา โดยที่เริ่มต้นจากคืนละ 2,000 นิดๆ 2,000 ต้นๆ
อืมอ๋อครับ
คุณพี่คะไม่ทราบว่าโรงแรมแห่งนี้ นอกจากจะมีห้องพักสระว่ายน้ำไว้คอยบริการแขกที่มาพักแล้วยังมีห้องอาหารไว้คอยบริการอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทางโรงแรมของเรานะคะ มีห้องอาหารโกงกางรีสอร์ทไว้คอยบริการบุคคลภายนอกและแขกผู้มาเข้าพักค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วชักอยากจะไปห้องอาหารแล้วสิ ว่าจะมีอาหารหรือเมนูเด็ดอะไรบ้าง น้องเบสขอรบกวนพี่ปาช่วยพาพวกผมไปห้องอาหารหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ พี่ปาได้เตรียมอาหาร signature เมนูแล้วก็เมนูอื่นๆ ไว้ให้น้องๆทุกท่านแล้วนะคะ เชิญได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้น้องไทยก็ได้มานั่งอยู่ในห้องอาหารโรงแรมแห่งนี้แล้วนะครับ รบกวนคุณพี่ปาช่วยแนะนำอาหารเมนูเด็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบหน่อยครับ
ค่ะจานแรกนะคะเป็น signature เมนูของโกงกางรีสอร์ทนะคะ มีชื่อว่าโกงกาง Hot Spring หรือชื่อไทยก็คือโกงกางต้มยำกระทะร้อนนะคะ อันนี้ ดัดแปลงมาจากต้มยำซุปแทนที่จะเป็นน้ำซุปต้มยำก็เอามาดัดแปลงเป็นกระทะร้อน ซึ่งจะทำให้ส่วนผสมของเครื่องแกง เครื่องต้มยำเนี่ยเข้าไปในเนื้ออาหารมากขึ้น รสชาติก็จะเข้มข้นหวานมันมากขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่จัดจ้านนะคะ ตัวนี้แนะนำเด็กก็สามารถทานได้ ผู้ใหญ่ทานได้ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ทานได้นะคะ รสชาติไม่เผ็ดเกินไปค่ะ จานต่อไปนะคะ เป็น แซลมอนโคโลคาเซีย หรือมีชื่อไทยว่าแซลมอนต้มเผือกนะคะ อันนี้ก็คือ เราคัดวัตถุดิบก็คือเป็นแซลมอนเกรด A นะคะ เป็นเกรดดีที่สุด แล้วก็ใช้น้ำซุปเป็นน้ำซุปเผือกนะคะ เคี่ยวในระยะเวลาหลายชั่วโมง เพื่อให้น้ำซุปเนี่ยซึมซาบเข้าในเนื้อแซลมอนมากขึ้น จะได้เต็มอิ่มกับความหวานของเนื้อแซลมอน แล้วก็ในส่วนของเผือก
พี่ปาครับผมอยากจะลองชิม อาหารเมนูเด็ดที่ว่าแล้วว่าจะอร่อยสมชื่อหรือไม่ ขออนุญาตลองชิมหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องๆเชิญทานอาหารมื้อนี้ให้อร่อยตามอัธยาศัยเลยนะคะ เต็มที่เลยค่ะ
เย้
เย้
อิ่มจังเลยแถมอาหารก็อร่อยอีกด้วย
นั่นน่ะสิคะ อร่อยสมชื่อเมนูเด็ดจริงๆเลย พี่ปลาคะ ถ้าท่านผู้ชมที่ชมอยู่แล้ว จะอยากมาลองชิม อาหารอร่อยๆแบบนี้จะมาได้อย่างไรหรือว่าติดต่อทางไหนเหรอคะ
ค่ะ ร้านโกงกางรีสอร์ทของเรานะคะ อยู่ในตัวโรงแรมคริสตัลไวน์รีสอร์ทพันวาภูเก็ตนะคะ อยู่ก่อนถึงจุดชมวิวเขาขาดประมาณ 400 เมตรนะคะ จะสามารถมาด้วยตนเองหรือจะ ติดตามเราได้จาก Facebook Fanpage โกงกางรีสอร์ทหรือคริสตัลไวน์รีสอร์ทก็ได้ค่ะ สำหรับเบอร์โทรในการจองสำรองจองโต๊ะหรือสอบถามข้อมูลนะคะ จะเป็นที่เบอร์ 076 315 293ถึง4ค่ะ
ท้ายนี้พี่ปาอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะลองอาหารอร่อยๆ ของเรานะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือติดตามโปรโมชั่นต่างๆของเราทางแฟนเพจก็ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ที่ให้ไว้ 076 31 315 293ถึง4ก็ได้นะคะ
ค่ะในช่วงท้ายนี้น้องแจสมินและพี่ไพพี่เบสรวมทั้งทีมงานเมนูเด็ดออนทัวร์ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพี่ปลาอย่างมากนะคะ ที่ได้ให้โอกาสเรามาถ่ายทำรายการ เมนูเด็ดออนทัวร์ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสำหรับเวลาในช่วงเมนูเด็ดออนทัวร์ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย